พอเกิดปุ๊บอนิจจังทันทีในเศษหนึ่งส่วนพันล้านของวินาทีทันที มันเป็นสิ่งเดียวกัน อนัตตามีอยู่แล้วคือความว่าง คือค่าคงที่อนัตตาคือค่าคงที่เนี่ย อนัตตาคือค่าคงที่ ก็คือ static นี่เองนะ ลุงเขียนไม่ตัวว่าเริ่มเทิมเลยครับ มันมีอยู่ก่อนแล้วใดๆมันเกิดบนค่าคงที่เป๊ะ มันก็ three in one จะเหลืออะไรนะครับ จบนะครับ เกิดครั้งเดียวได้สามสิ่งเลย นี่เลยคือกฎไตรลักษณ์ พุทธะแน่มากครับ แน่เหลือเกินครับพุทธะเนี่ยอธิบายจากเล็กสุดๆกับใหญ่สุดๆเหมือนกัน กฎไตรลักษณ์ อะไรก็หนีไม่พ้นกฎไตรลักษณ์ พุทธะสุดยอดมากครับท่านเข้าใจเข้าถึงนะมันง่าย รู้หมมันง่ายผ่านนะครับอันนี้อธิบายผ่านวิชาฟิสิกส์ล้วนๆอันนี้